เหนือพรหมลิขิตตอนที่ 7 วีระพัฒน์ติดต่อให้กฤษเพื่อนสนิทช่วยฝากงานให้อัญชิตากฤษเมื่อได้พบกับอัญชิตา ก็ไม่ค่อยถูกชะตานัก แต่เมื่ออัญชิตารู้ว่ากฤษเป็นผู้จัดการของบริษัทรถริน อัญชิตาจึงยอมทำตามที่กฤษสั่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาทำงานกับรถริน รัตนาบอกกับรถรินว่าชาญคือคนที่ช่วยชีวิตรถรินไว้ไม่ใช่ชุน ชาญหรือชานนท์มาทำธุรกิจในเมืองไทยหลายอย่าง เพื่อย้ายทุนสีเทามาฟอกตามที่บอกพ่อไว้ ชานนท์เอาเงินไปลงทุนสร้างศูนย์การแพทย์ ธนากรไม่พอใจที่ชานนท์ไม่เปิดโรงแรมตามที่ตกลงกันไว้ หลังจากที่อัญชิตาได้เข้ามาทำงานในบริษัทรถริน ความขยัน คล่องแคล่ว และไอเดียดีๆของอัญชิตาสามารถทำให้รถรินประทับใจ และเรียกพบด้วยความอยากเห็นหน้า ทำให้อัญชิตาต้องหาวิธีสารพัดหลบเลี่ยงไม่ให้รถรินได้เห็น ชานนท์หาทางเข้าหารถริน โดยมีรัตนาคอยเป็นคนช่วยให้ชานนท์ได้ใกล้ชิดกับรถริน สำหรับรถรินผู้ชายคนนี้หล่อเหลาเต็มไปด้วยเสน่ห์แพรวๆแตกต่างจากชุนโดยสิ้นเชิง รถรินจึงไม่ได้นึกเอะใจสงสัยอะไรอีก มีเพียงหัวใจที่หวั่นไหวเมื่อได้พบเขา จบไปแล้วกับตอนที่ 7 สนุกกันไหม